นี่คือบรรยากาศข้างนอกบ้านเรานะคะ เนี่ยหลังบ้านเราเลย หิมะยังคงเยอะเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยว
เช้านี้ของครอบครัวเรานะคะ พวกเราก็จะ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ พวกเราก็จะทานอาหารเช้ากันค่ะ เสร็จแล้ววันนี้ก็
Mina.
Ska barn gå till taekwondo också นะ เด็กๆก็จะมีเล่นเทควันโดนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะ
Inte äta.
มีเอาของไป ทิ้งแล้วก็ไปบริจาคด้วยค่ะ
Inte mer müsli.
เพราะว่าเรา เก็บแยกพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเอาไปบริจาคค่ะ
Müsli. Nej. Slut på müsli.
ก็
Har du söpit?
แต่ว่าตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้ากันก่อนนะคะอลิเซียคะอลิเซียสวัสดีค่ะก่อน
Jag vill ha en annan bild. Jag ser om det fanns. Det finns bara den här.
อ๋อ
Får jag se?
วันนี้คุณพ่อไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยค่ะ
Du kan inte!
อ่ะ varsågod อลิเซีย ไปค่ะ
Så.
โอ้ยเบรด Hej
Hej. Da.
ขอบคุณค่ะ ยู smile ไหน smiling <laughs>
Suring.
ว้าไออลิเซียอยากได้ด้วยเหรอ
Jag flyttar på mig.
อลิเซียอยากได้ด้วยค่ะ ของพวกนี้พวกเราจะเอาไป บริจาคนะคะ นี่เป็นเสื้อผ้าอลิเซียแล้วก็เสื้อผ้าของพี่ลีโอบ้างแต่ของอลิเซียเยอะมากค่ะ ก็จะเอาไปบริจาคค่ะ คือใส่ไม่ได้แล้วก็ ตู้นี้ก็จะ เอาไปทิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับพวกเราที่สวีเดนแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สวีเดนกันแล้วค่ะ
Här får du musiken som är omöjlig att sitta still till. Det här är
รถมันใหญ่นะคะ
Hits.
ก็เลยซบไหลไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ChalisaFamily ตอนนี้ครอบครัวเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนเทควันโดของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆมีซ้อมเทควันโดกันค่ะวันนี้ ในการซ้อมเทควันโดของพี่เลโอกับออก้าก็จะซ้อมกันคนละเวลากันค่ะ สาก็เลยแยกพาพี่เลโอกับอลิเซียมาทานอาหารกลางวันกันก่อน ส่วนคุณพ่อก็เฝ้าออก้าซ้อมเทควันโดอยู่ที่โรงเรียนค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะสลับกันให้คุณพ่อพาพี่ออก้ามากินอาหารกลางวันนะคะ ส่วนสากับอลิเซียก็จะเฝ้าพี่เลโอที่โรงเรียนค่ะ และหลังจากที่ซ้อมเทควันโดเสร็จแล้วพวกเราก็มี plan ว่าจะพากันไปขับรถดูบ้านที่เขาประกาศขายก็จะดูแค่รอบนอกนะคะว่าสภาพบ้านข้างนอกเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่เรายังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะ แค่ดูไว้เผื่อๆสนุกๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะกว่าเราจะซื้อจริงๆก็น่าจะประมาณกลางๆปีค่ะ แล้วเราก็จะต้องขายบ้านที่เราอยู่ตอนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มี plan ว่าจะปรับปรุงบ้านหลายอย่างเลยค่ะ ก็เลยยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ และวันนี้คุณสามีก็พาพวกเราขับรถไปดูบ้านสามหลังที่เขาประกาศขายอยู่ตอนนี้ในเน็ต ซึ่งมีบ้านหลังหนึ่งที่ถูกใจสามากเลยตอนนี้ก็คืออยากได้มากๆเลยค่ะ แต่ราคาก็แอบแพงลิบลิ่วแต่เขาแค่ประกาศขายในเน็ตนะคะ เขายังไม่ได้ลงวันที่ว่าจะให้มาดูบ้านตอนไหนอะไรยังไงค่ะ เขาแค่ลงเกริ่นๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็รื้อของบ้างแล้วนะคะ ก็คือว่า รื้อของที่เราจะเอาไปทิ้งนะคะ นี่
Det här
ก็
kan vi slänga. Det här slänger
อันนี้ก็จะเป็นตู้ใต้ทีวีนะคะ แล้วก็ ของที่อยู่ในตู้ก็ต้องเอาออกมาแล้ว
Det här sparar vi.
แล้วก็กระดาษของ ลูกๆค่ะ
Den sparar vi. Vi kan
ให้พวกเขาเลือกดูนะคะ ว่าพวกเขาอยากจะเก็บอันไหน อยากจะทิ้งอันไหนนะคะ
Mamma.
เพราะว่ามันเยอะ
Oskar vill slänga den.
โอ้ jättefin
Men då kan faktiskt Alicia få den.
อ่าฮะ ให้เขาเลือกนะคะ เพราะว่า
Och slänga den.
เขาจะเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะเก็บอันไหนค่ะ ลิเชียคะ
Mamma, ska vi slänga den?
อ๋อ
Nej, men Alicia vill ha den. Det är Alicia som har gjort den. Hon vill ha
ลิเชีย ลิเชียช่วยพี่เก็บเหรอคะ อันนี้ของเลโก้ค่ะ อันนี้เก็บไว้ให้มาม่า เลโก้เก็บเอาไว้ค่ะ
Den här ska spara till Mario-spelet.
Leo spara den som till Lego, okej?
Den här sparar vi till Mario-spelet.
อืม
Här är rött papper. Vill du spara det här?
Plan ของเราก็คือ
Vill du spara det här?
plan ของ เราคือยังไง
Det är din. Nej. Jag ritade inte så mycket här.
plan ของ เราก็คือจะทาสีค่ะ เนี่ย ก็จะจ้างคนมาทาสีบ้านให้นะ คะ
Nej, vi slänger.
ทาแค่
Nej.
ห้องรับแขกเนาะ
Men den här kan vi spara.
ทาแค่ห้องรับแขกค่ะ
Ska vi
หลังจากนั้นเราก็
Nej, vi slänger den här.
อาจจะทำนู่นนี่นั่นเล็กน้อย
Nej, vi måste slänga några.
แต่แฟนบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนพื้นบ้านด้วย
Det här är min och
ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะคะ
den här din.
ว่าจะยังไงค่ะ
Ja.
ก็นี่แหละค่ะ
Det här är din.
อืม
Ja. Slänga. Spara. Spara.
Can you say yeah?
Det här kan vi slänga.
ทิ้งแล้วก็เก็บไว้ ทิ้งเก็บไว้
Ting. Get white. Det här slänger vi. Det här slänger vi. Den och inga armar.
นี่เชียทำอะไรอ่ะ
Ting.
ฮะลิเชียทำอะไรคะ
Titta på den.
อ่า
Papperting. Eller
ไว้เก็บ
Alicia kan få den.
ไว้
Alicia kan få den.
เอาไปทิ้งเก็บไว้
เก็บไว้
Get
ไว้
Mamma, det här är
อืม
Get white.
ไอ
One.
Jag tror det hela den där เก็บไว้เร็ว
One. Titta. Det här är problem.
Inte hela.
อืม อืมไอ้มุมนี้จะเป็นห้องทำงานแฟนนะคะ ก็เขาก็เอาตู้ออกไปบ้างแล้วตู้วางหนังสือนะคะ แล้วก็ตู้นี้เขาก็จะเอาไปทิ้งเหมือนกันค่ะ ของเต็มเลย นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่หิมะก็ยังไม่ละลายสักที รูป ให้ดูรูปค่ะ นั่นรูปสานะ แล้วก็รูปคุณสามีตอนเขาเป็นเด็กค่ะ อันนี้ก็ตอนที่เราไปเที่ยวสุรินทร์นะคะ แล้วเราก็ไปอะไรตลาดที่เป็นตลาดกัมพูชาตรงนั้นนะคะ ชายแดนติดกับสุรินทร์เนาะ ก็ได้มาหลายปีแล้ว มีอีก <laughs> งานหนักเลยค่ะ เพราะว่า ของเราเยอะเราอยู่ตรงนี้มาเกือบจะ9 ปีเนาะบ้านหลังนี้เราอยู่มา8 ปีกว่าค่ะ ก็เลยมีของเยอะพอสมควร แต่ว่า ถ้าเกิดว่าตอนที่เราจัดบ้านจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสาจะมารีวิวบ้านให้ชมกันนะคะ Älskling, ska du säga hej till?
Hej.
Hej. ก็ไปให้คุณสามีเขาจัดการไปค่ะ เนี่ยต้องมารีดผ้าค่ะ เต็มอีกแล้ว เสื้อผ้าที่ลูกจะต้องใส่ไปโรงเรียนนะคะ ก็เรายังไม่ได้รีดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็พากันไปดูบ้านมาค่ะ ก็คือขับรถดูข้างนอกนะคะ แล้วก็มีในเครื่องปั่นอีก นี่ก็คือเสร็จแล้วนะ ต้องเอาออกมาจาก เครื่องปั่นแห้งค่ะ แล้วสาก็จะรีดเตรียมเสื้อผ้าให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าวันธรรมดาสาทำงานแล้วสาก็จะไม่มีเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวันที่สาแบบว่าต้องทำให้เสร็จค่ะ เตารีดของสาก็นี่ชอบมากเลย โอช่วยยกของลงนะคะ เก่งมากเลยเนี่ย 7 ขวบแล้ว เก่งมาก
Jag tar den lilla.
วิเกนออสการ์อยากช่วยด้วยเหรอ เอาไปค่ะ ไหวไหมออสการ์ <laughs> อ่ะ ลงดีๆนะ ตกบันไดนะ โอเคไหมพี่เดียว
โอเค
เก่งมากลูก อันใหญ่ๆไว้ให้ป๊าป๊าเอา อันเล็กๆพี่เลโอก็ช่วยหิ้วไปได้นะคะ ช่วยยกลงไปได้นะ ถ่ายสามีข้างบนบ้านนะคะ นี่ก็จะเอารถมาขนของออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้แฟนก็รื้อของออกมาเยอะมาก ก็จะต้องเอาของใส่รถแล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ มีคนเดินผ่านด้วย รถ อันนั้นเขาเอาไปทิ้งแน่เลยนั่นน่ะ คนนั้นก็คือ คนข้างบ้านนะคะ มากคุณสามีดิฉัน สั่งให้สาแบบว่ารื้อเสื้อผ้าสาด้วยนะ แต่ว่าสาบอกว่าไว้ก่อน เสื้อผ้าฉันเดี๋ยวฉันมีเวลาอยู่ เอาของที่แบบของใหญ่ใหญ่ๆที่จะต้องทิ้งอ่ะ เอาออกก่อน ให้ได้ก่อน สู้ชีวิตมากค่ะคนนี้ เก่งอะ แล้วก็แต่เป็นคนชอบทิ้งของมากนะ บางทีของดีๆก็ทิ้งหมดค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเสียดายของนะ ลองปิดประตูดูว่าจะโอเคไหม เพราะว่าไม้มันยาว โอเค แม่เลี้ยวไม่เห็นรูปนี้ อันนี้พี่เลโอเป็นคนวาดนะ น่ารักมากเลยอะ ดู <laughs> คริสต์มาส สองพี่น้องให้อยู่บ้าน เราให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ก็พอนะคะ
Tack för bilen.
พี่เหลียวขอนั่งข้างหน้านะคะ ดีใจใหญ่เลยป๊าป๊าบอกได้
Och du får inte nudda bilen. Får inte ramla eller något. Får jätte, jätte, jätte försiktigt med
เก่งมากพี่เหลียว ป๊าป๊ากลัวไอ้ไม้ไปโดนรถนะคะ ป๊าป๊าจะเป็นคนที่ห่วงรถมากนะ ห้ามอะไรมาขูดมาขีดรถนะ เก่งมาก มาม่าให้กำลังใจพี่ลีโอนะ <laughs> เก่งมากลูก คนเนี้ย สองคนนี้ไม่ทำอะไรเหรอ สองคนเนี้ยหืม <laughs> ให้พี่ออก้าดูน้องนะ โดนน้องกัดไปแล้วทีหนึ่งวันนี้ อาหารเย็นของพวกเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่เจียว
มันก็
ก็ผัดถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งรู้จัก วะ แล้วครับ
มัน
สวัสดีครับ
อ่ะอลิเชียคะ
บ่มี
อลิเชียสวัสดีค่ะ
มันไม่คุยอะไรนะ Vatten. Vatten.
อร่อยไหมคะ
Vatten.
เย้อร่อยไหมคะ ชอบไหม กินได้ผัดอย่างนี้กินได้ อุ้ย ค่ะช่วงนี้ครอบครัวเราก็จะอยู่ในช่วงปรับปรุงบ้านนะคะ คุณพ่อแล้วก็พี่ลีโอก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าคุณแม่ก็ต้องถ่ายคลิปเนาะตอนที่คุณพ่อกับคุณลูกทำงานค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์มาให้ FC ได้ชมกันค่ะ ก็คลิปนี้พวกเราก็จะมากันแค่นี้นะคะ แล้วสาจะคอยมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ เรื่องการปรับปรุงบ้านของเราค่ะ ว่าเราจะทำตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ